คุณผู้ชมเองสามารถร่วมบริจาคนะครับมาร่วมทำบุญได้ถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ครับ
ครับก่อนจะจากกันไปในคืนนี้นะฮะผมต้องขออนุญาตแจ้งตัวเลขให้ชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยกันทั้งประเทศเลยนะฮะ
เยอะ
ค่ะ
ที่
จริงๆนะฮะ
ร่วมบริจาคกันมาไม่น่าเชื่อนะ
ครับ อืม
อัศจรรย์จริงๆนะครับตัวเลขนะฮะห้าสิบเจ็ดล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบล้านบาทครับท่านผู้ชมครับ
โอ้ปรบมือดังๆ
โอ้โห
ใช้เวลา
ให้เลย
นี่แหละครับ
เพียงแค่
นะคะ
สี่ชั่วโมงเท่านั้นนะคะ
นะ
กับยอดบริจาคเท่านี้นะคะ
ครับ
แล้วก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วจริงๆค่ะ เราอยากที่จะให้ยอดบริจาคนั้นนะคะ เป็นเลขมหามงคลคุณเอกอยู่ที่
ครับ
เจ็ดสิบเจ็ดล้าน
เจ็ดสิบเจ็ดหรือมากกว่านั้นยิ่งดี
ใช่ค่ะก็
ใช่เลยครับ
ครับ
โอนเข้าไปที่บัญชีที่คุณเอกได้บอกไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ใช่ครับ
และช่วงสุดท้ายนี้ค่ะ พวกเราในนามของตัวแทนของแต่ละสถานีนะคะ รวมไปถึงผู้ที่นั่งรับโทรศัพท์อยู่ด้านหลังด้วยค่ะ แล้วก็มีทางธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนนะคะ แล้วก็บริษัท ที โอ ที รวมถึง ทีมงานทุกๆคนในห้องส่งวันนี้นะคะ
ครับ
ต้องขอลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะสำหรับยอดบริจาคในวันนี้ค่ะ ขอบพระคุณและก็สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
มะลิร้อยเป็นมาลัยแทนใจพัก รอยแย้มสวนอวนความรักสุดเสกสรร พระมหากรุณาธิคุณอเนกอนันต์ ทุกใจไทยสำนึกมั่นกตัญชุลี วันเฉลิมพระชนมพรรษา ขอปวงเทพเทวาทุกราศี ประสาทพรองค์มหาราชินี เทิดพระบารมีปกเกล้าไทยไปนิรันดร์ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการและเจ้าหน้าที่ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย กรมประชาสัมพันธ์ สิบสอง สิงหาคมสมสุภฤกษ์ ดิถีเบิกสิริสวัยไทยทั้งล่า ถวายราชสักการะพระมาตา องค์สมเด็จมหาราชินีศรีนวมินทร์ เทิดพระราชปณิธานการอนุรักษ์ ทรงพิทักษ์ป่าฟื้นคืนทุกถิ่น ป่ารักน้ำน้ำรักป่าเป็นอาจิน ทรงสืบศิลป์แผ่นดินสร้างศิลป์ไทย นานาพระราชกรณียกิจ สัมประสิทธิ์สรรพพลผลิตผลไว้ ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอดุลไกร เป็นโครงการน้ำพระทัยพระราชทาน โครงการปลูกถ่ายไขกระดูกเด็ก ฟาร์มตัวอย่างจากเล็กสู่มหาศาล เกินจากพรรณนาจบครบถ้วนการ สุดประมาณด้วยพระบารมี ร่มเงาป่ารักษาถิ่นแผ่นดินสวัสดิ์ เป็นร่มฉัตรร่มคุณอุ่นเกสี เป็นบุญราชบาทบงวงจักรี น้อมถวายกตัญชุลีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะข้าพระพุทธเจ้าข้าราชการและเจ้าหน้าที่สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์
ขอวอน ทางรัฐบาลและขอวอนทาง ทุกท่านหมดเลยว่าขอให้ช่วยกันรักษาแม่น้ำต่างๆไว้ด้วยโดยเฉพาะแม่น้ำเจ้าพระยาก็ขอให้คนทางกรุงเทพช่วยกันรักษา
เรือระวีสีส้มสุขปลุกให้ตื่น สวยสดชื่นสายนาทีมีภาพฝัน รับอรุณอุ่นลีลาใต้ตะวัน ชีวิตนี้จึงมุ่งมั่นสร้างสรรค์มา เป็นวิธี ดีงามความเรียบง่าย ที่เรียงรายริมน้ำล้ำคุณค่า เมื่อละแวกคุ้มคลองแดดส่องมา วันเวลาก็เริ่มต้นอย่างคนไทย เจ้าพระยายั่งยืน คืนชีวิตได้แนบชิดสายธาราพึ่งอาศัย ยนเงาน้ำงามลึก ผนึ ใจ ประทับความแจ่มใสให้เมืองกรุง สายโลหิตแห่งแผ่นดินได้รินไหล หล่อเลี้ยงลมหายใจในวันพรุ่ง สร้างชีพสร้างชุมชนดลบันดาล ซึ่งสายทานสีทองคันลองไทย บนผิวโลกโภคทรัพย์สรรสิ่ง มีกฎเกณฑ์แท้จริงอย่าเหยียบย่ำวัฏจักรแห่งชีวิตจักชี้นำให้รักน้ำรักแหล่งล่ารักษาดุล เมื่อเวลาวารี ยังมีค่ามาเถิดมา มิ่งมิตรคิดเกื้อหนุน ให้น้ำงามใส ได้คงคุณสำหรับรุ่น ต่อไป คนไทยเรา ให้น้ำงามใส ได้คงคุณสำหรับรุ่น ต่อไป คนไทยเรา